สถิติการพบกัน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบบัลแกเรีย ก่อนตบเดือด วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง นัด สี่ สถิติการพบกัน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรีย ก่อนตบเดือดในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง นัด สี่ สถิติการพบกัน ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมโค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร พบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรีย ก่อนตบเดือดในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง นัด สี่ ที่ฮ่องกง ทั้งนี้จัดผลงานพบกัน สี่ ครั้งที่ผ่านมา ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรียได้ สาม นัด หรือตลอด สาม ครั้งหลังสุดที่พบกัน ตบสาวไทยชนะรวด สถิติการพบกันของทั้งคู่ วันที่ สิบ ตค สองพันสิบแปด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรียชนะ สามต่อสอง เซต วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเก้าต่อสิบเจ็ด วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันสิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะ สามต่อหนึ่ง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรีย ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะ สามต่อศูนย์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรีย ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรียแพ้ สามต่อสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบต่อสิบห้า หวังว่าวันนี้จะเป็นวันของเราที่สามารถเอาชนะบัลแกเรียได้ ส่งกำลังใจให้วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของเราเยอะๆนะทุกคน